มีใครจะซักถามเรื่องอะไรมีไหม เชิญ
เป็น ความสะดวกสบาย ว่าไปตามตรงแล้วเนี่ยถ้าเชื่อมไปถึง จิตมโนวิญญาณเนี่ย ผมอาจจะเข้าใจผิดนะว่า คล้ายๆนักเรียนนะครับที่กำลังฝึกอยู่เป็นเสขบุคคล เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ย ก็หมายความว่าที่นอนอันเป็นทิพย์ อันเป็นพรหมอันเป็นอริยะเนี่ยว่าไปตามตรงและผ่อนคลายได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องนอนแบบ ให้มันลำบาก อันนี้จุดที่หนึ่งที่ผมสังเกตดูดังนั้นเนี่ยพุทธเจ้ากำลังจะสื่ออย่างนี้หรือเปล่าครับว่า ถ้าเป็นความสะดวกสบาย โดยเฉพาะผู้ที่ ไม่ต้องฝึกไม่ต้องศึกษาแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่หน้าที่ของพวกเธอนะที่จะต้อง ไปทำให้ท่านลำบากกาย อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เชื่อมมาถึงวินัย อริยวินัยจะเห็นชัดเลยว่า ไม่ได้ทรงซีเรียสในเรื่องของอาหาร คือแน่นอนกับพระลีกลาหารเนี่ยหรือว่ามโนสัญเจตนาอันนั้นเป็นเรื่องของการฝึกศึกษา เพื่อให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานแต่ถ้า เป็นส่วนที่ได้สิกขา แล้วเนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะครับ
พอเป็น
อาหารเป็นเลิศแล้วเนี่ยต้องถวายนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องให้ขูดเกลาแล้วก็กินมันแบบ ข้าวเหนียวปั้นจิ้มเอาง่ายๆอย่างนี้มันต้องปราณีต มี สุกรเนื้อดีที่สุดในเมือง หรือว่าโคที่ดีที่สุดก็ต้อง มาถวาย ผมคิดอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ปรับทัศนะของญาติธรรมหรือว่าผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลายที่อาจจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วพุทธเจ้าเนี่ยจะมีช่วงจังหวะอยู่เหมือนกัน แล้วเชื่อมมาถึง ในส่วนของที่ห่างไกล คือถ้าไม่ใช่ที่หลับที่นอนอาหารหรือพัดที่ถวายแล้วเนี่ย เช่นผ้า อันตรวาสกังหรือว่าไตรจีวร ถ้ามาจากแคว้นกาสีต้องให้ทุบให้เสียสีเลยคือมาเชื่อมกับอริยวินัยจะเห็นเลยว่า ส่วนไหนที่ไม่ต้องหล่อ ก็ไม่ทรงเพลินกับเรื่องที่ว่าโยมจะต้องมาทำให้หล่อทำให้สบายก็ไม่เอาเหมือนกันแต่ส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธาตุขันธ์เรื่องของความสุขสบายของสมณะซึ่งเป็นสักยะปุตยะของท่านเนี่ยไปช่วยดูแลให้ดีหน่อยผมเข้าใจผิดไหมครับอาจารย์ครับอย่างนี้เพื่อจะได้ปรับให้มันตรงๆกันไม่งั้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าต้องมาขูดเกลาพระครูบาอาจารย์กันหมดเลยไปไหนก็ให้ลำบากไว้ตลอดมันไม่ใช่นะครับ
อ่าฮะ ก็เนี่ยก็อย่าง พระศาสดาเนี่ย เราอยากให้ท่านอยู่นานๆไหมล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
พอท่านจะปรินิพพานอุ้ยขอกันใหญ่เลยให้อยู่นานๆ
อืม
แต่ตอนท่านอยู่เนี่ย
อืม
เราได้
อุปถาก
สร้างเหตุเพื่อความเป็นอยู่นานของท่านไหม
อืม อืม
ไปไหนให้ท่านต้องลำบากลำบากนะ
อืม
หรือว่ากินก็ต้องลำบากลำบากนะธาตุขันธ์คือคนยังไม่เข้าใจบางทีคนยังไม่เข้าใจตรงนี้
อืม
นะ
ครับ
ก็ยังจะแยกไม่ออก นะ
จุดนี้สำคัญนะครับอาจารย์แต่ถ้าเป็นเสนาสนะหรือว่าเป็นที่พักก็ไม่ได้ให้หรูไม่ให้แบบ
อืม อืม อืม
เวอร์อะไรแบบ
อืมอืม
เกินประมาณไป
อืมพระพุทธเจ้าก็มีความพอดีของท่านไว้ อย่าง พระศาสดาก็บอกพระองค์ก็บางคราวก็ห่มผ้าเนื้อดี
อืม
นะ นั่งในที่นอน ที่นั่งอันลิ่มสลักขัดดี
อืม
ไม่มีลมพัดเข้ามาเลยแบบ
อืม
อย่างดีนะ บางคราว พระองค์ก็ได้บิณฑบาต อย่างดี นะ
อืม
บอกถ้ามาดูพระองค์อย่างเนี้ย สาวก ผู้ที่ใช้ผ้าบังสกุล ผู้ที่อยู่โคนไม้
อืมอืม
นะ
อืม
ผู้ที่ ฉันอาหารเท่าผลมะตูม
อืม
ก็จะไม่มาเคารพศรัทธาเรา
อืม
คือพระพุทธเจ้าเลยไปแล้วไง
อืม ครับ
หรืออริยบุคคลเนี่ยเลยจุดนั้นไปแล้วที่จะฝึกหัดขัดเกลา
อืม
แต่ปุถุชนผู้ที่ยังไม่เลยเนี่ย จะเห็นความสำคัญตรงนี้ว่า จะมองตรงนี้ว่าเป็นความสำคัญต้องขูดเกลา
อืม
สมมุติว่าโยมไปคุยกับ คนเนี้ย ที่ละสังโยชน์ห้าได้
อืม
นะ แล้วให้เขาต้องมาขูดเกลา ในส่วนที่เขาละได้เนี่ย
มันย้อนนะครับ
มันย้อนไง
อืมเขาเลยไปแล้ว
คนนี้จะดูตลกไหม
อืม
คนนี้ก็เฉยๆอ่ะ
อืม
แต่พอคนนี้ยังละไม่ได้คนนี้ก็มองว่าเฮ้ยไอคนนี้ทำไมมันกินดีจังอ่ะ
อืม
มันนุ่งดีกินดีจังแต่คนนี้สังโยชน์ห้ามันสิ้นแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหม
ครับ
รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย
เขาละหมดแล้ว
หมดแล้วทำอันตรายเขาไม่ได้แล้ว
อืม
ดังนั้นถึงเขาจะเสพมากเสพดียังไงก็ตามไม่ได้เป็นผลกับเขาแล้ว
อืม
แต่ยังเป็นผลกับคนนี้
อืม
คนนี้ก็รู้สึกว่าทำไมคนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืมไม่เข้าใจ
เนี่ย เอากิเลสตัวเองมาเทียบกับ
อืม เทียบ
กิเลสคนอื่นไง
อืม
<laughs> คนอื่นหมดกิเลสแล้วในส่วนนี้ตัวเองยังไม่หมด
อืม ครับ อืม
อันเนี้ยมันเลยทำให้เกิดความเรียกว่า <laughs> วุ่นวายขึ้น เล็กน้อย
แล้วไม่ทรงให้ประมาณก็เลย เป็นความลับดำมืดเหมือนกันว่า
อ่าฮะ
เอ๊ะสมณะที่จะมาบ้านเราเนี่ยระดับไหน
อ่าฮะ
ว่าไปตามตรงแล้วก็ทำให้ระดับสูงไว้ก่อนดีไหมก็คือหมายความว่าถ้ามีกุ้งชั้นเลิศก็เอากุ้งชั้นเลิศมาถวายท่าน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นพัดที่ชั้นเลิศเป็นพัดที่ประณีต อันนั้นก็หมายความว่า
อ่า
ไม่ได้ไปขัดขวางเรื่องของ
อ่า
เนกขัมมะหรือว่าบารมีที่ท่านกำลังเดินอยู่
อ่า อ่า
อย่างนี้ก็จะได้ชั้นสูงสุดชั้นเลิศชั้นบวรไปถ้าไม่เช่นนั้นก็ยังสับสนอยู่ว่าเราต้องพาท่านขูดเกลาต่อมันไม่ใช่หน้าที่ของโยม
อ่า อ่า
ผมคิดอย่างนี้ถูกไหมครับพระอาจารย์ครับ
ใช่พวกโยมจะไปช่วยบางทีไปช่วยขูดเกลาสมณะไง
ครับ
สมณะท่านขูดเกลาท่านเอง นะ
ครับ
บางทีเราก็ไปช่วยท่านขูดเกลานะ <laughs> ก็เลย
ก็แลดู
บางทีเป็นความลำบากนะ
ใช่ครับ
หรือเหมือนกับที่เคยเล่าอ่ะว่าภิกขุ
อืม
สองรูปก็วิเวกตามป่าเขามาหลายเดือนแล้วเสร็จแล้วก็เดินออกจากป่ามา
อืม อืม
แล้วกำลังจะกลับ
อืม
ก็เดินมาตามถนนใช่ไหม
ครับ
ไอ้รถก็มาเห็นพระสองรูปเนี่ย เดินอยู่ข้างทางก็อ่ะจอดจะรับนะ
อืม
นั่งมาในรถสองคนนะไอ้คนขับจอดจะรับก็เปิดกระจก หลวงพ่อหลวงพ่อเดี๋ยวผมไปส่ง
อืม
นะ
ครับ
ไอ้คนนั่งข้างๆบอกว่าเฮ้ยพระธุดงค์เขาไม่นั่งรถนะ
อดเลย
อดเลย นะ อดเลยนะ
อืม
ออกมาแล้วกะจะเข้าในเมืองนะต่อรถกลับวัดให้เรียบร้อยซะหน่อย
อืม
นะ เนี่ยตัดเอกลาภสงฆ์อีก <laughs> สงฆ์จะได้ลาภแล้วเชียว ไอ้สงฆ์ก็ไม่กล้าพูดไอ้นี่เขาก็ขวางแล้วนะไอ้นั่นก็ไม่ยืนความเห็นตัวเอง
ครับ
ดันไปเชื่อคนอื่นอีกใช่ไหม
อืม อืม
แต่ตัวเองยืนความเห็นนะหลวงพ่อขึ้นได้ไหมถ้าถามซ้ำมาบอกได้นะ
<laughs>
ไม่ถามซ้ำก็เลยเงียบเงียบไปนะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อันนี้สงฆ์ไม่สามารถจะทักท้วงได้ใช่ไหมครับ
บุญมีมีกรรมมาบัง <laughs> กำลังจะได้แล้วเชียว
บัง
นะก็เหมือนที่เล่าอ่ะที่เราเดินไปจะไป โทรศัพท์ปากคลองแต่ก่อนไม่มีอ่ะโทรศัพท์เราก็อยู่กันเงียบๆอย่างเงี้ย <coughs> จะโทรศัพท์ทีก็เดินไปนะ
อืม
5 กิโลนะ
ครับ
กลับอีก5 กิโล10 กิโลไปโทรศัพท์ครั้งหนึ่งนะ
เพื่อจะไปโทรศัพท์อืม
<laughs> ระหว่างเดินไปก็ มีรถพ่วง18 ล้อเขาก็ คงเห็นใจอ่ะเขาเปิดกระจกมาแล้วก็มาถาม
ครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อ นะ จะไปไหน บอกไปปากทางเนี่ย เราก็เดินต่อเขาไม่ได้นิมนต์ขึ้นไง
อ๋อแวะถามเฉย
เขาถาม เฉยๆก็นึกว่าอ๋ออยากรู้ก็บอกอะจะไปไหนเขาไปปากคลองนะก็เดินต่อไปเขาก็ขับรถตามมาอีก หลวงพ่อหลวงพ่อผม ไปส่งไหม ถ้านิมนต์นะได้นะ นิมนต์ให้ขึ้นก็ขึ้นเลยได้นั่งรถ18ล้อครั้งแรกนะ อย่างนี้ บางทีก็เราก็ต้องชัดเจนไง
อืม
เราต้องชัดเจน
อืม
ถ้าเห็นเขาลำบากเลยเห็นสมณะลำบากเนี่ยพอจะช่วยนะถ้าช่วยได้ก็ช่วย
อืม
นะ
คือจริงๆแล้วในฝั่งของ ญาติธรรมหรือฆราวาส
อืม
มองไว้สูงไว้ก่อน
อืม
ให้ของที่เลิศไว้ก่อน
อืม
โอกาสที่ดีไว้ก่อนของนุ่มของสะดวกส่วนสมณะท่านมีอริยวินัยท่านมีธรรมะเป็นตัวกำกับอยู่แล้วท่านพิจารณาเองไม่ต้องไปคิดแทนท่าน
ท่านพิจารณาเอง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อย่างเงี้ย บางที มีการถวายอาหารนะ
อืม
ฆราวาสก็คิดเององค์นี้ไม่ฉันนี้องค์นี้ฉันนี้อ่ะแยกไว้ให้เลย เกิดถ้าองค์นี้เปลี่ยนใจวันนี้อยากจะฉันนะจะได้ไหมเนี่ยอดนะ
อืมอดเพราะไม่ได้ถวาย
เพราะไม่ได้ถวาย
อืม
ก็ถวายไปก่อนถ้าท่านไม่ฉันท่านก็ปัดออกเองใช่ไหม
อืม
ดีไปคิดท่านไม่ฉันหรอกไม่ต้องถวายนะ บางทีก็ก็อยากฉันเหมือนกันเนาะ
วางอยู่ตรงหน้าเลยอดเลย
วางอยู่ตรงหน้าอดหนึ่ง ไม่ได้ฉันอีก นะ เนี่ยถ้าเราใช้ชีวิตความเป็นภิกขุเนี่ยเราจะรู้ไง
อืม
แต่เราเป็นฆราวาสนะเราจะหยิบกินเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องมีคนเอามาให้แต่ภิกขุไม่ได้ไง
ไม่ได้
แต่เขาไม่หยิบให้ก็นั่งมองบางทีเขาก็ตั้งไว้แล้วก็5
อืม
คน 10 คนไม่มีใครถวายเลยไอ้คนนี้ก็นึกว่าคนโน้นถวายแล้วคนนี้นึกว่าถวายแล้วต่างก็ไม่มีใครถวายก็เลยนั่งมองไปเฉยๆ
พระก็นั่งปลงแล้วนะครับ
นั่งทำใจ อันนี้ถ้าเราได้เป็นภิกขุเราจะทราบไงว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะ
อืม
นั้นถ้าเราเกี่ยวข้องกับภิกขุเนี่ยเราก็ถามสักนิดก็ไม่เป็นไรเกินไว้ดีกว่าขาดนะใช่ไหมอันนี้ท่านประเคนหรือยังครับถวายแล้วไม่เป็นไรหรือจะถวายซ้ำก็ไม่ได้ผิดไง
อืม ครับ อืม
ใช่ไหม ไม่ได้ผิดอะไร
กาแฟจะมาสัก5 แก้วก็ไม่เป็นไรนะครับ
ก็ไม่เป็นไร
เพราะท่านก็พิจารณาเอานะครับรสไหนเป็นยังไงนะ
ใช่ใช่ ใช่
แต่ถ้าคิดว่าท่านได้อยู่แล้วนี่เลยไม่มาเลยก็
เลยไม่มาเลย
สาธุครับ
ก็เป็นชีวิตแบบตามมีตามได้ดีเหมือนกันนะ ใช่ ก็จะมี <coughs> อุปสรรคเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละอยู่เรื่อยๆนะให้ได้ประสบ นะ ดังนั้นเวลาเราเกี่ยวข้องกับสมณะเนี่ยเราก็ดูนะตามสติกำลังของเราว่าเรา นะ สะดวกแค่ไหนอะไรอย่างไร นะ <coughs> ก็เหมือน ในพระสูตรมีที่พระมหากัสสปะหรือใครเนี่ยนะที่บอกว่า ไปบิณฑบาตนะ คนที่เขาจะให้ เร็วๆเนี่ยมีแต่ที่ไหน คนที่จะให้มากๆมีแต่ที่ไหน ท่านก็จะคิดน้อยๆไง คิดนะคนให้มากๆไม่มีหรอกคนให้เร็วๆไม่มีหรอกมีแต่ช้าๆทั้งนั้นแหละ นะดึงๆเอาไว้ อย่างนี้ ก็คิดตามๆอย่างเนี้ยนะ นั้น <coughs> ถ้าคิดอย่างเงี้ยดีกว่า ไม่งั้นถ้าเราไปคิดฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเนี่ยนะ มันก็ เกิดทุกขโทมนัสไง ใช่ไหม นั้นไปเนี่ยมันอนิจจังอ่ะ ไปแต่ละที่เนี่ยมันอนิจจังหมดเลย เราไม่รู้ว่าเราจะได้มากได้น้อยได้เร็วได้ช้าได้ของเศร้าหมองหรือของปราณีตอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามเหตุตามปัจจัยนะ แล้วก็เป็น เรื่องของ บุญกรรมอะที่ทำเอาไว้นะ ว่าเราจะได้ของดีของปราณีตนะ ผู้ที่ให้ของเลิศก็พระศาสดาก็บอกก็ได้ของเลิศ นั้นถ้าเราไม่เคยสร้างทานบารมีมานะไม่เคยทำกรรมในเรื่องนี้ มันก็ไม่มีผลมาตอบนะ ถึงเราอยากจะได้มันก็ไม่ได้ นะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยเก่าเราเหมือนกัน นะแล้วก็นวกรรมกรรมใหม่ที่เราสร้าง ว่าจะเป็นกรรมที่ส่งผลในทิฏฐธรรมไหม นะอย่าลืมว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยโยนไปที่กรรมเก่าหมดเนี่ยก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะว่ากรรมมีทั้ง ปุราณกรรมคือกรรมเก่าและนวกรรมคือกรรมใหม่ เราก็พยายามสร้างกรรมในปัจจุบันให้ดี ฝั่งฆราวาสก็ทำที่ดีที่สุดในฝั่งฆราวาส ฝั่งบรรพชิตก็ทำที่ดีที่สุดในฝั่งบรรพชิต ได้มามากอย่างพระผู้มีพระภาคเนี่ย <coughs> ก็เวลารับอาหารก็โหมากมายเหมือนกัน ในพระสูตรก็มีคนเนี่ย เดินไปดูว่าโอ้โหอาหารถวายพระเจ้าเนี่ยเยอะมากเลย เขาก็เดินสำรวจเลยนะ เดินสำรวจ เราคิดดูพระเจ้าฉันหมดไหมไม่หมดอยู่แล้ว ใช่ไหม ก็ฉันเท่าที่ฉันได้ เสร็จแล้วเขาก็มองดูทั้งหมดแล้วเขาก็ มาถามพระศาสดาว่าเนี่ย ข้าพระองค์ไปสำรวจแล้ว นะ ของฉันของข้าพระองค์เนี่ยมีไม่ซ้ำกับที่มีทั้งหมดเลย <laughs> ขอประทานพระวโรกาสนะรับถวายอันนี้ได้ไหมนะ พระเจ้าก็รับให้นะ เห็นนะ อย่างเงี้ย มุมหนึ่งก็คือเห็นว่าของที่ถวายครั้งหนึ่งเนี่ยก็บางทีมากก็มี นะอย่างเงี้ยน้อยก็มีนะ ในคราวที่พระศาสดา อยู่ในช่วงทุกพิฆภัย นะอาหารหายากก็มี นะตำข้าว ฉันกันอย่างเงี้ยใช่ไหมพวกชาวบ้านเอาข้าวมาตำมา แบ่งกัน กินกันอะไรอย่างเงี้ยนะกันดารท่านก็อยู่อย่างนี้นะก็อยู่ได้ นะ นั้นตามเหตุตามปัจจัยถ้าเรา เหมือนสมชีวิตานะ ถ้าเรามีพอจะมีได้พอจะสนับสนุนได้อะไรเรา ก็ทำ ตามกำลังของเราตามสติกำลัง นะ ไม่ใช่ไปมองท่านแล้วก็ ช่วยขูดเกาให้ท่านอย่างเงี้ย เราทำฝั่งเราแล้วกันให้ดีที่สุด นะ ท่านก็ต้องทำฝั่งท่านให้ดีที่สุด คือท่านได้รับอะไรมาแล้วอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม ใช่ไหม มีคนถวายของมาบางอย่างอะไรที่ไม่เหมาะสมเราก็ บริจาคไปสละไปต่อไปอย่างเงี้ย ตามวินัยก็จะมีอยู่แล้วนะ ของบางอย่างแม้ยังฉันได้แต่หมดเวลา ในการฉันเช่นน้ำปานะ น้ำปานะวันนี้เรามีมาเยอะแยะ นะแต่ถ้าครบวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็หมดอายุ ต้องสละออก นะ อันนี้ก็จะมีหลักเกณฑ์ในเรื่องของการขบฉันของขบฉันแบ่งเป็นกี่ชนิดกี่ส่วน แล้วแบ่งตามอายุวันเวลาว่าอยู่ได้กี่วันกี่เวลากี่ราตรีอย่างเนี้ย ก็จะมีรายละเอียดบอกไว้หมด นะ ดังนั้นตัวภิกขุ ตัวสมณะเนี่ยมีวินัยคุมไว้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปช่วยท่านคุมก็ได้ แค่วินัยที่คุมท่านก็ <laughs> ละเอียดยิบอยู่แล้วนะ
อาจารย์ครับอีกประการหนึ่งมีอยู่ครับ ใน พระสูตรที่พระนนท์ เลื่อมใสตถาคต ว่าทรงบรรลือเสียงไปจนถึงทั่วติสสีมหาสัตสีโลกธาตุ แล้วก็เป็นลาภของข้าพระองค์แล้วหนอเป็นโชคของข้าพระองค์แล้วหนอที่มีศาสดามีฤทธิ์อำนาจมากเหลือเกิน อุทายีก็มา ทักท้วงว่าจะได้ประโยชน์อะไรที่เธอกล่าวอย่างนี้ตถาคตก็หันมา อุทายีเธออย่าพูดอย่างนี้นะ ถ้ายังมีราคะอยู่ใน อัตภาพนี้เนี่ยจะได้เป็นเจ้าอานนท์จะได้เป็น เจ้าเทวดา7 ครั้งแล้วก็จะได้เป็นจักรพรรดิถึง7 ครั้งในชมพูทวีปนี้แหละ แต่ว่าจะปรินิพพานในภพนี้ นี่แค่ พระนนท์ตรัสแค่ 2-3 บรรทัด
อืม
ว่า เป็นลาภแล้วหนอ
อืม
ประเสริฐแล้วหนอที่มีศาสดามีฤทธิ์มากขนาดนี้
อืม
สำหรับเพื่อนสหธรรมิกของเราหรือว่าเพื่อนญาติธรรมของเราที่พยายามเป็นรัตนะห้า
อืม
ใส่ความพยายามเข้าไปอย่างมากยิ่งกว่าใช้คำพูดเพียง 2-3 คำของพระอานนท์ที่สรรเสริญตัดเลื่อมใสพระตถาคตจนทำให้ผู้เผยแผ่ สัทธรรมของตถาคตเนี่ยเข้าไปธรรมธาตุไหลเข้าไปในจิตในใจหรือแม้แต่ไม่ใช่ญาติก็ตามไม่ใช่ญาติสาโลหิตก็ตามพอฟังคำศาสดาแล้วก็สิ้น อินทรีย์ผิวผ่อง ลักษณะอย่างนี้ ว่าไปตามตรงแล้วใส่ความพยายามมากกว่าพระอานนท์ที่นั่งตรัสทูลแค่ 2-3 บรรทัด อานิสงส์ของการ เผยแผ่หรือช่วยให้เกิด ฟังธรรมยามมรณกาเลแล้วอินทรีย์ผ่องใส พระอาจารย์คิดว่าน่าจะมีพระสูตรมารองรับไหมครับว่าอานิสงส์ของคนเหล่านี้ คือที่ถามนี่เพราะว่าอยากจะชื่นใจว่าถ้าเรามีโอกาสทำให้แม่เพื่อนผิวผ่องอินทรีย์ผ่องใสไปแล้วเนี่ยเขาไปอริยะแล้วไปสุทธาวาสแล้วเราได้อะไรบ้างในฐานะรัตนะห้าเนี่ยก็ยังมีความโลภอยู่ อยากจะฟังว่า เอ๊ะฉันได้อะไรบ้างนะที่ใส่ความพยายามตรงนี้เข้าไปเพราะพระอานนท์ยังโอ้โหจะเป็นจักรพรรดิต้อง7 ครั้งจะเป็น
พระราชาจอมแห่งพระราชา
จอมพระราชาต้อง7 รอบอย่างนี้ครับเราจะได้อะไรบ้างครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
พระศาสดาบอกว่าเราจะได้ เราจะได้ตรงนี้ แต่ต้องโยงไปนิดนึงก่อนเพราะบางทีเราจะมองเห็นไม่ชัด เนี่ย จะบันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดกัปหนึ่ง นะเพราะสมานสงฆ์ให้พร้อมเพรียงกัน สมานสงฆ์พร้อมเพรียงกันเนี่ย เราบอกเอ๊ะเกี่ยวอะไร เกี่ยวเพราะว่าการสมานสงฆ์พร้อมเพรียงกันคืออะไร การสมานสงฆ์พร้อมเพรียงกันคือการที่ แสดงสิ่งที่ตถาคตนะ ไม่ได้กล่าวไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ก็บอกไม่ได้กล่าวไว้นะ กล่าวไว้ก็บอกกล่าวไว้ ไม่เคยประพฤติก็บอกไม่เคยประพฤติ เคยประพฤติก็บอกเคยประพฤติ ไม่ได้บัญญัติ ก็บอกไม่ได้บัญญัติ บัญญัติก็บอกบัญญัติคือทำตรงไปตรงมา การทำอย่างนี้ก็คือการที่เราแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้วนั่นเอง การแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้วก็คือรัตนะห้าก็คือบุคคลหาได้ยากในโลก ก็เลยบอกต้องโยงตั้งแต่ รัตนะห้าว่าคุณทำอะไรคุณประกาศคำศาสดานะการประกาศคำศาสดาก็คือคุณกำลังแสดงสิ่งตถาคตบัญญัติว่าบัญญัติภาษิตว่าภาษิตประพฤติมาว่าประพฤติมา แล้วเหตุอันเนี้ยทำให้สังฆสามัคคีเหตุให้สังฆสามัคคีก็คือตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดกัป และไม่พลาดธรรมอันเกษมจากโยคะ นี่ มันโยงกันหลายพระสูตรไง ดังนั้นอันนี้ก็คืออานิสงส์ของรัตนะห้า ที่จะได้ ปกติในสวรรค์เนี่ยก็จะเป็นปีทิพย์ เท่ากับว่าเราได้ ในความเป็นสวรรค์เนี่ยนานมากเป็นกัปเลย นะ และที่สำคัญคือไม่พลาดธรรมะอันเกษมจากโยคะ ธรรมอันเกษมจากโยคะก็คือนิพพาน เกษมเขมะแปลว่าปราศจากโยคะคือเครื่องร้อยลัด